ผมจัดเองครับ
อ๋ออันนี้จัดเองนะครับ
ใช่ครับ
โดนมาเท่าไหร่พี่สองชุดนี้เบอร์สิบเก้า
สอง เป็นเบอร์สิบเก้า
ลงยาง เอ็มที
ใช่ครับ หกศูนย์
หกสิบ นะครับเป็นของพี่เลลี่นะครับก็จะเป็นท้ายที่ตัดยกขึ้น
ครับ ครับ
ฮะ ครับพี่ไก่
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตรีวิวรถหน่อยนะครับ
ได้ครับยินดีครับ
ก็นี่ครับความเดิมตอนที่แล้วนะครับเรารีวิวคันนั้นไปนะครับ
ครับ
วันนี้ถึงคิวพี่ไก่แล้วนะฮะ
<laughs>
นี่นะครับก็เป็น Interceptor
ใช่ครับ
ครับผม
Interceptor หก
อ่าผมได้คุยกับพี่แล้วพี่ ซื้อมาพร้อมกันกับเพื่อนสามคัน
สามคันครับไปถอย
ก็คืออีกคันหนึ่งกำลังทำอยู่
ครับ
แล้วก็คันที่รีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้ว
อีกคัน ใช่ครับ
สีส้มนะเพื่อนๆจำได้ป่ะอ่าก็คือพี่เขาทำมาพร้อมกันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถพี่ไก่เองเลยดีกว่าครับ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวจาก ด้านบนเลยดีกว่าตามสไตล์ช่อง Matt Aof นะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากนี่เลยกระจกปลายแฮนด์นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นจากที่ไหนครับเนี่ย
เอ่อต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เราเอาเข้าไปทำที่สำนัก Wsw นะครับโดยหลักๆเลยคือทำที่นั่นนะครับทีนี้กระจก เราก็บอกพี่โอว่าเราต้องการกระจกปลายแฮนด์นะครับแล้วก็เป็นกระจกทรงกลม แล้วพี่เขาให้ตัวเลือกมาพอดีผมก็มาได้ตัวเนี้ยแต่เรามันอาจจะเป็นงาน งานงานงานธรรมดาทั่วไปอะเนาะตัวนี้ก็ราคา ห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยห้าสิบครับ
อืมก็คืออย่างนี้เพื่อนๆก็คือพี่ไก่บอกว่ารถคันนี้ทำทั้งคันที่ร้าน Wsw นะครับ
ครับ
งั้นผมจะไม่ถามเนาะว่าพี่ไก่เขาซื้ออันนี้มาจากที่ไหนแต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยพี่ไก่พอจำได้ใช่ไหมแต่ละชิ้น
ได้หมดครับ
นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากซื้อมาใส่เองนะครับจะได้รู้ราคาคร่าวๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากไอตัวเมื่อกี้เราบอกแล้วห้าร้อยกว่าบาทนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะเรามาดูแฮนด์อันนี้ก็จะเป็นแฮนด์อ้วนเหมือนกันนะครับก็คือแฮนด์อ้วนเนี่ย เพื่อนๆดูตรงนี้จะใหญ่กว่าเดิมนะครับอ่ะของเดิมมันยี่สิบสองมิลอันนี้มันกี่มิลนะพี่จำได้ไหม
ไม่ได้อันนี้
อ่าจำไม่ได้แต่คือลักษณะของแฮนด์มันจะมีแค่สองไซส์นะครับก็คือยี่สิบสองมิลกับอันนี้ผมเองก็จำไม่ได้นะ <laughs> ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับปลอกแฮนด์อันนี้ทรงนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยพี่อันนี้เรียกว่าทรงอะไรเนี่ย
มัน มันเป็นลายของเอ่อ custom
เป็นลาย custom
อ๋อลาย custom แต่เป็นตัววิบาก
อ๋อเป็นเป็นตัวของวิบากเดี๋ยวผมขออนุญาตลองจับให้เพื่อนๆดูนะ
อ่าฮะ
อ่า สัมผัสของมันคือเหมือนจะ คือแบบ ติดมือครับเพราะว่าร่องอ่ะมันใหญ่ นะฮะเวลาบิดติดมือ แต่ว่าไม่ค่อยนิ่มเนาะ
ไม่นิ่มไม่นิ่ม
ไม่ไม่นิ่มเท่าอันอันอันอื่นนะฮะแต่ก็ถือว่าเกาะติดมือนะครับแล้วก็นี่เลยเพื่อนๆปั๊มเบรกกับคลัตช์ อันนี้เป็นของอาร์ดีลีนะพี่
ใช่ครับ
เบอร์สิบเก้าเนาะอันนี้ก็ที่ร้านเหมือนกัน
เบอร์สิบเก้าครับ อ่าผมจัดเองครับ
อ๋ออันนี้จัดเองนะครับ
ใช่ครับ
โดนมาเท่าไหร่พี่สองชุดนี้เบอร์สิบเก้า
สองเป็นเบอร์สิบเก้าแต่มันเป็นตัวเป็นตัวสายนะมันไม่ใช่เป็นตัวน้ำมันก็ตัวนี้โดนไปสามพันเก้าครับ
ฮะ สามพันเก้าร้านนี้
ใช่ครับคู่กันชู่หนึ่งสามพันเก้า
คู่หนึ่งเลย มันมีปลั๊กมีอะไรให้เลยใช่ไหมพี่
มีให้พร้อมครับ
อ๋อก็คือเนี่ยเพื่อนๆดูนะ นะครับแล้วก็อันเนี้ยผมว่าไม่ได้มาด้วยกัน
ไม่ได้มาครับผมไปจัดต่างหากเป็นกระปุกแต่งของไทอัม
ไทอัมนะครับ
ใช่ครับหน้าหลัง
อ๋อ คือทั้งหน้าทั้งหลังนะเดี๋ยวเราไปค่อยไปดูข้างหลังนะอันนี้เท่าไหร่พี่
ใช่ครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยห้าสิบนะครับนะฮะแล้วมันดูน้ำมันยังไงพี่
มันจะมีตัวบอก
อ๋อนี่นี่เพื่อนๆโอ้โห นี่นี่มันจะมีบอกตัวบอก ระดับน้ำมันนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาทางด้านหน้าคันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถามเลยนะพี่ไอหูช้างเนี่ย
ครับ
อันนี้โดนมาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้หูช้างเป็นงาน ซี เอ็น ซี ของที่ร้านนะครับก็
ฮะ
ตัวนี้พันห้าครับ
พันห้าแล้วไฟแล้วพี่
ไฟดวงโคมไฟนี่พันแปด
เอาโคมจะไม่ใช่โคมเดิมนะ
ไม่เดิมไม่เดิมครับ
อ่าเพื่อนๆดูนะโคมไม่ใช่โคมเดิมเพราะว่าของเดิมมันจะเป็นตัวเหมือนหยดน้ำนะครับแต่อันนี้มันจะโค้งเว้า
อ่ะ เพื่อไฟมันจะได้ยุบเข้าไปได้
อ๋ออ๋ออ๋อคืออย่างนี้ ตัวไฟเนี่ยมันจะโยนเข้ามาเพราะว่าถ้าเป็นของเดิมมันจะอยู่อย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเท่าไหร่พี่ทั้งทั้งทั้งโคมทั้งไฟหน้าเลย
โคมโคมตัวนี้พันห้าครับ
ฮะ
ตัวนี้พันแปดครับ
พันแปดนะครับ อ่าประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวเนี่ยเรารู้ราคาเนี้ยเรารู้แล้วแต่เราอยากรู้ไอ้ตัวนี้มากกว่ามีไอ้ขา
ถูก ไอ้ขาจับตัวนี้ธรรมดาครับประมาณสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยกว่าบาทอันนี้ที่ร้านเหมือนกันนะ
ที่ร้านครับ
ใช่อ๋อนี่นะครับเป็นที่ร้านส่วนไฟเนี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะครับเพราะว่าไอ้ตัวตาแมวเนี่ยมันมีหลายแบบหลายทรงนะฮะ
ครับ
โอเคไอ้ตัวนี้รู้อยู่แล้วเราไม่ถามเรามาดูนี่ดีกว่า บางโคนพี่
ครับเป็นงานสร้างของที่ร้านเหมือนกัน
ที่ร้านนะครับ
นะครับเป็นบางโคนสั้นก็ราคาอยู่ที่พันแปดครับ
พันแปดร้อยบาทนะครับ
ครับ
นี่คันนี้ก็ ลงล้อ ไม่ใช่ลงล้อดิลงยาง เอ็มที
ใช่ครับ หกศูนย์
หกสิบนะครับเป็นของ
ครับ
Pirelli นะครับก็จะเป็น อ่าหน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบนะครับเนี่ยเพื่อนๆทับแปดสิบนะครับขอบสิบแปดก็ด้านหลังนะพี่ด้านหลังเป็นขอบสิบเจ็ด
ขอบสิบเจ็ดครับขอบสิบเจ็ด
ด้านหลังเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ
สี่จุดห้าอ่า
สี่จุดห้า ตัวตัวล้อใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เป็นของ
ใช่ครับ
Racing Boy นะครับ
ใช่ครับ
ก็ตัว
หน้ากว้าง
เขาเรียกอะไรสเปคยาง
ใช่ครับ
สเปคยางอยู่ที่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนแป๊บนึงนะ ร้อยร้อยเท่าไหร่พี่
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบน่าจะอยู่ทางด้านโน้นนะฮะอ๋อนี่ครับร้อยหกสิบทับหกสิบนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับชุดนี้โดนเท่าไหร่พี่
ร้อยหก หนึ่ง
ทั้งรวมล้อด้วย
รวมล้อรวมล้อด้วยใช่ไหมครับรวมล้อด้วยหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ อ่ะไม่รวมค่าขึ้นนะ
หมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับไม่รวมค่าขึ้นนะฮะอ่าโอเคนะครับเรามาดูต่อนะฮะเดี๋ยวเราดูจากด้านหน้านะครับนี่คือสีรถนะครับอันนี้สีเดิมไหมพี่
ใช่ สีทำครับ
สีเทานะใช่ไหม
ครับสีทำ
จริงๆรถรุ่นนี้มันมีสีเทาอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่เทาโทนนี้นะ
แต่ผมไปถอยตัวขาวแดง
อ๋ออันนี้เป็นตัวขาวแดงแต่พี่ไปทำเป็นสีเทา
ครับ ใช่ครับ
สีเทานี้ผมมองเผินๆนะตอนที่เห็นแว็บแรกนะครับตอนที่เดินเข้ามาผมคิดว่าเป็นไทอัมนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่ง มันดูดีมาก <laughs> ผมผมแว็บแรกผมผมนึกว่าไทอัมจริงๆนะฮะก็เลย ไม่พลาดนะครับต้องมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับส่วนนี้ติ๊กเกอร์พี่
ติ๊กเกอร์ครับเป็นติ๊กเกอร์ธรรมดาแปะแปะนอกแปะนอกครับ
ติ๊กเกอร์แปะแปะนอกใช่ไหมไม่ได้แปะข้างในอ๋อแล้วอันนี้อะพี่อันนี้
อันนี้คือเป็นตัวติ๊กเกอร์แต่ว่าตัวนี้เคลือบแลกเกอร์เลย
แปะ อ๋อก็คือเพื่อนๆก็คือให้เพื่อนเนี่ย ลบอันนี้เอาไว้นะคือไอ้ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันอยู่กับงานที่ทำมาเลยอ่ะอยู่อยู่กับสีมันเลยแล้วก็เคลื่อนเคลือบทับแล้วก็แล้วก็มาเพิ่มตัวนี้เพิ่ม
ครับ สีอยู่กับสีเลย
นะฮะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้ไม่ค่อยมีใครใส่นะฮะเพราะว่าหมายถึงว่าในช่องผมนะอันนี้เป็นคันแรกเลยอันนี้เขาเรียกอะไรพี่กาดเหรอ
กาดน้ำมันครับไอ้กาดถังน้ำมัน
กาดถังน้ำมัน อันนี้ของอะไรพี่ Diablo
ครับของใช่ครับ
เค Speed โดนมาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบครับ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบนะครับอ่าเพื่อนๆดูดูชิ้นงานนะฮะ เออลืมถามไปเมื่อกี้แฮนด์แฮนด์อันนี้กับตุ๊กตามันแยกกันใช่ไหมพี่
แยกครับ
อ๋อแล้วแฮนด์เท่าไหร่นะพี่
แผ่นเก้าร้อยห้าสิบครับ
แล้วก็ตุ๊กตา
พันห้าครับ
อ่าโอเคเพื่อนๆลืมนะเดี๋ยวแวะกลับมาอย่าว่ากัน <laughs> เรามาดูนี่ครับเบาะ อันนี้เป็นเบาะของ Wsw เช่นกันนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือจะเป็นหนังตรงนี้จะเป็น Alcantara เนาะ
ใช่ครับ
ด้านบนจะเป็นหนังแบบว่าเขาเรียกอะไรหนังสังเคราะห์อันนี้ก็
ครับ
ทรงเนี่ยคิดเองหรือว่าร้านเลือกให้
เอ่อ ทางร้านเราต้องบอกอย่างนี้ครับเบาะแต่ละตัวที่ที่ทางร้านเขาสร้างเนี่ยคือขนาดโครงท้ายเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเวลาตัดเพราะฉะนั้นเบาะเนี่ยมันจะต้องอยู่เป็นคันคันที่สร้าง
อ๋อครับผม
เพราะฉะนั้นขนาด
อ๋อ
ขนาดกับตัวดีไซน์เบาะเนี่ยเราก็เลยต้องออกแบบก็แต่ว่าพื้นฐานเบาะเขามีให้แล้วแต่ว่าลวดลายอย่างหนังคันทาร่าเนี่ยผมก็เลยสั่งให้เขาเย็บประมาณนี้ใช้ได้สีเทา
อืมครับผม
นะครับ แล้วก็วิ่งข้างหน้าด้วยก็ออกมามันเป็นเฉพาะคันครับ
อืมก็คือเป็นงานสร้างนะครับก็คือ
ใช่ครับ
ร้านนี้เขามีชื่อเสียงเรื่องในการตัดดัดแปลงเนี่ยครับคือ เขาจะตัดดัดแปลงตามใจลูกค้านะครับให้ลูกค้าเป็นคนเลือกพอลูกค้าเลือกทรง ทรงท้ายเนี้ย เขาก็จะถามลูกค้าว่าต้องการเบาะแบบไหนเขาก็จะทำการสร้างใหม่ให้เข้ากับข้างท้ายนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับร้าน Wsw นะครับก็อย่าลืมมาสปอนเซอร์นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะบุกไปเยือนถึงร้านเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท้าย อันนี้ก็สร้างใหม่ใช่ไหมฮะ
ตัวนี้งานสร้างครับแต่เป็นงานที่ร้านเขาเขาเป็นตัวยอดนิยมของเขาอยู่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนๆดูนะคือเขาจะเจาะนี่เลยนะยึดกับตรงนี้เลยอันนี้ราคารวมกันแล้วเท่าไหร่พี่ทั้งเบาะท้ายแล้วก็ทำท้ายเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากทำน่ะ
ถ้าเบาะก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อยครับ
สามพันห้า
ท้ายทำสีตัดด้วยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ครับ
สองพันเจ็ดแล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้ สามพันห้าร้อย ครับ
สามพันห้าส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ไฟเบรกครับไฟหลัง
ฮะ ฮะ
ไฟตัวนี้ของอนาล็อกครับ
อนาล็อกเท่าไหร่พี่
สี่พันห้าร้อย ครับ
ส่วนอ่ะสี่พันห้านะครับเพื่อนๆที่ดูงานนะอ่ะถ้าใครชอบความพรีเมียมนะผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย สุดยอดครับถ้าเพื่อนๆมาเห็นของจริงแล้วจะบอกว่าเฮ้ยมันสวยมากเลยนะ กลางวันนี่คือกลางวันก็ยังเห็นสว่างขนาดนี้เลยนะ สวยมากครับนี่มีไฟเบรกให้ด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยต่อ อ่า
คุณอ๊อฟนิดนึงตัวนี้
ครับผมอ่าเดี๋ยวเสริมเสริมพี่เสริมฮะ
คุณอ๊อฟนิดนึงตัวท้ายตูดตัวนี้นะครับสังเกตดูให้ดีนะครับมันจะเป็นท้ายที่ตัดยกขึ้น
ฮะ ฮะ
ซึ่งโดยปกติโดยทั่วไปเนี่ย ตัวนี้จะยกตั้งแต่หูโช้คแต่คันอีกคันหนึ่งที่ที่คุณอ๊อฟรีวิวไปก่อนหน้านี้เนาะ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพใหม่
อ่าตัวนั้นเขาจะตัดยกท้ายออกมาแล้วก็ค่อยกระดกนะครับ
เริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คืออ่าเพื่อนๆดูตามนะครับคือพี่พี่ไก่ขออธิบายคือของเดิมอ่ะไอ้เพื่อนๆเห็นตัว ยึดโช้คดีไหมมันจะเป็นเส้นตรงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
และไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะตรงอย่างนี้
ครับ
แล้วเวลาที่เราจะไปตัดท้ายอ่ะเขาจะเริ่มตัดตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ดกขึ้นตรงนี้แต่คันนี้ความพิเศษของมันก็คือเขาเริ่มกระดกตั้งแต่ตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ครับแล้วก็เลยต้องแปลงตรงนี้ด้วย
อ่าฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นไอสิ่งที่ถามว่าเบาะเนี่ยมันก็คือเฉพาะคัน
ใช่ก็คือ สร้างใครสร้างมันนะฮะอ่าทำไมพี่พี่ไก่ถึงเลือกทรงแบบนี้
ใช่ครับ อ๋อก็เราก็ต้องบอกว่าผมชอบทรงท้ายต้องต้องบอกว่าไอ้รุ่นพี่คือพี่อ้ำอะเนาะพี่อ้ำทรงท้ายเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ย
ฮะ ฮะ
เราก็เลยมาคุยกับทางทางร้านว่าผมอยากจะ ท้ายให้มันแตกต่างนิดนึง
อืมครับผม
พี่โยเขาก็เลยแนะนำว่าทางร้านตอนเนี้ยกำลังทำตัวนี้อยู่ผมก็เลยว่าอ่ะพี่จัดทรงนี้ให้ผมเลยมันก็เลยออกมาเป็นชุดเนี้ยครับ
อ๋อครับผมอ่าฮะก็ นี่นะฮะก็อย่างที่พี่พี่ไก่บอกนะครับก็คือสไตล์ใครสไตล์มันร้านสามารถที่จะทำให้เราได้ตลอดนะครับแล้วก็มาตัวนี้อันนี้
ครับ
ทำพร้อมถังใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยรวมกับถังป่ะเมื่อกี้ผมถามไปแล้ว
รวมเอ่อ สีถังกับกระเป๋า
อ๋ออ๋อแยกกันเนาะ
แยกรวมทั้งชุดเนี้ยอยู่ที่เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้านะครับก็คือทำตัวนี้ด้วยประมาณนี้นะแล้วก็มีนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ตัวใส่ป้ายทะเบียนนะครับ
ใช่ครับป้ายทะเบียน
อ่าอันนี้โดนมาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้อยู่ที่พันเจ็ดครับ
พันเจ็ดนะครับมานะฮะประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ทางด้านหน้า เฮ้ยอันนี้ลืมนี่เพื่อนๆผมเพิ่งเห็น เห็นปุ๊บแล้วสะดุดตาเลยสีปั๊ม
ครับ
อันนี้พี่ทำใหม่เหรอ
คือคาลิปเปอร์เดิมครับแต่ผมทำสีให้มันเข้ากับตัวตัวสี
อ่าอ่าใช่ใช่เพราะว่าผมเห็นแวบแรกผมรู้เลยว่ามันไม่เดิมตอนแรกผมคิดว่าเปลี่ยนมาอ๋อพี่คือทำสีมา
ใช่ครับ
ก็คือทำเซตเดียวกับถังปะ
ใช่ครับเซตเดียวกับถังครับ
นี่เพื่อนๆดูนะมันเป็นสีน้ำตาลนะเอ้ยสีเทาโอเคนะครับนี่แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะกันแคร้งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
กันแคร้งอันนี้ใหญ่มากเลยพี่อันนี้ของร้าน Wsw ป่ะ
เอ่อต้องบอกว่า จริงๆอ่ะมันมีกันแท้งที่ออกมาจากศูนย์แต่ผมไม่เอาผมตั้งใจแล้วว่าผมอยากหางานสร้างที่มัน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 ใหญ่กว่าของเดิมผมก็เลยไปคุยกับทางร้าน
อ๋ออ๋อ ฮะ ครับผม
แล้วก็ทางร้านก็เลยออกแบบดีไซน์มาเป็น ตัวนี้ก็คือผมชอบให้มันคุมให้หมด แล้วยกสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็เลยออกมาเป็นชิ้นงานตัวนี้ครับ
อืม ครับผมอันนี้โดนมาเท่าไหร่พี่
ชิ้นนี้โดนไป สี่พันห้าร้อย ครับ
สี่พันห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆดูเดี๋ยวผมขออนุญาตแผนกล้องไปใต้ล่างนะครับนี่ฮะใหญ่มากก็คือมันคุมคุมอย่างนี้เลยนะครับซึ่งของเดิมจากศูนย์อ่ะมันจะแค่
คุมตัวเครื่องนะ
คุมตัวเครื่องข้างล่างฮะแล้วก็กาดหม้อน้ำ
กัดหม้อน้ำตัวอากัดออยตัวนี้ก็คือออกจากศูนย์ครับ
กาดออยกาดออยนะ ฮะอันนี้โดนมาเท่าไหร่
ก็ เก้าร้อยห้าสิบครับ
เก้าร้อยห้าสิบนะครับของศูนย์นะครับอ่าแล้วก็มาสุดท้ายแล้วอันนี้เพื่อนๆอยากรู้แน่นอนท่อท่อฟู ฟูนะ
ฟูครับ
ยี่ห้อโลโลเวลอะ
โลเวลครับ
โลเวลนะครับเป็นของ S
มัน
W S
อ่ามันมัน
W W
ตัวนี้มันจะเป็นทรง ดี เอ็น ดี ครับ
ทรง ดี แอนด์ ดี นะครับก็คือทรงเนี่ยฮะก็คือ
ครับ
ฟูมานี่ครับแล้วก็กระดกขึ้นนะครับ กระดกขึ้นแล้วตรงนี้นะฮะจะอ่าเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆมันจะมาอย่างนี้แล้วก็กระโดดอย่างนี้นะครับก็คือทรงจะดูแบบว่า เหมาะกับพวกรถสายสายซิ่งสายสปอร์ตนะจริงนะผมก็ใช้อยู่ผมคาเฟ่นะผมใช้ท่อทรงนี้เหมือนกันแต่ของผมใช้อีกยี่ห้อหนึ่ง นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าพี่ อ่าไปนิดนึงได้พี่นิดเดียวนิดเดียว พอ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  พอครับพอแล้วพี่ ก็นี่ครับประมาณนี้ครับก็เหมือนเดิมนะครับเรากันอยู่ที่เดิมกับคันสีส้มนะอยู่ในหมู่บ้านเราไม่สามารถที่จะใช้เสียงดังได้นะครับเดี๋ยวจะเกิดการดราม่านะครับ ก็เดี๋ยวเราประมาณนี้นะโอเค อ่ะโอเคครับพี่ไก่
ครับ
มีคำถามครับอนาคตต้องการจะแต่งอะไรเพิ่มไหมฮะ
ณ ปัจจุบันนี้เอ่ออนาคตยังครับยังแต่ถ้า
ยังเนาะ
ถ้ามีในอนาคตผมอาจจะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น Scrambler
Scrambler คือแนวเปลี่ยนท่อใช่ไหมพี่อ๋ออ๋อ
ใช่ ใช่ครับ
ทรงนี้ฮิตมากพี่
ครับ
ในเพจเนี่ยในกลุ่มเนี่ยคน
ครับ
ถ้าใครโพสต์ Scrambler มาเนี่ยยอดไลค์บานแน่นอน
ครับ
<laughs> แต่คันนี้ก็เยอะนะคันนี้ก็เยอะนะเมื่อวานเห็นโพสต์อยู่ <laughs> ใครอยู่ในกลุ่มอะไรนะ Royal Thailand ก็อย่าลืม
ครับ
ติดตามได้นะ
ยังไงก็ขอฝากพอดีเอ่ออยากประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการตั้งกลุ่มของตัว RE หกห้าศูนย์ Interceptor ตัวนี้นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ในกลุ่มเราเนี่ยเริ่มต้นมาจากศูนย์นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเรามีกันอยู่สามคันนะครับ เราก็อยากเชิญชวนเพื่อนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรามอินทรา มีนบุรีหรือ ใครก็ได้ที่สามารถเดินทางเข้ามา meeting กับกับเราได้นะครับ ในประมาณสักคืนวันเสาร์อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ยินดียังไงก็ฝากคุณ Matt Aof นะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ให้เราด้วยนะครับ
อ่ะเฟซบุ๊ก พี่ชื่ออะไรพี่
อัชพรครับ ไก่อัชพรนะครับ
อ่ะ อ่ะฮะนี่ครับแล้วก็เบอร์โทร
ครับ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ครับ
โอเคครับยังไงก็โทรมาเบอร์นี้เนาะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ก็ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงใครอยากดูรีวิวอย่างนี้อีกนะครับก็เดี๋ยว ครั้งหน้าเราจะพาไปรีวิวอีกเรื่อยๆนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สำหรับใครที่รอชมคันนี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเลยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะมาเจอกันนะครับ